สวัสดีครับพ่อกับบ่าวอามีสานบ้านโคกน้อยมื้อนี้จะพาพี่น้องไปเยี่ยมทหารพี่น้อง จากผ่านไปอาทิตย์หนึ่งมันเป็นวันอาทิตย์วันหยุด จะพาแม่เพิ่นไปเยี่ยมลูกชายครับ ที่เป็นทหารอยู่ จังหวัดอุบลอยู่กองบินยี่สิบเอ็ดพี่น้องครับ ตามผมไปเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องกะ
เขามาแม่
ไปกันยักคนครับนี่
หนึ่ง
นับทหารนับหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
นับหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
พี่นัดเขาท่า
ครับพี่น้องเสื้อผ้ามาซื้อปิ่งไก่บ้านครับพี่น้อง เพิ่นว่าลูกชายเพิ่นอยากกินปิ่งไก่บ้าน ครับ แจ้บองแจ้บองแจ้บองก็มี สมงัวก็มี เอานี่เครื่องในเครื่องในเครื่องใน
ของบ้านของพันยาง
ครับพี่น้องนี่ร้าน ปิ้งปิ้งไก่บ้านแท้เด้อพี่น้อง
ของแท้จ้า
ผู้ใดอยากก็แวะมาเด้อครับ ตะการเส้นตะการเขมราช เอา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 เครื่องในด้วยเครื่องใน ร้านนี้ปิ้งไก่บ้านแท้ๆเด้อพี่น้องมันเป็นไก่สามกษัตริย์ครับ
แท้มีบรรทัดเป็ดนะพร้อมเด้อ
ครับ มีพันธุ์ได้เพชรหรือดากเป็ดนะพี่น้อง เอาดากเป็ดน้ำเบาดากเป็ด
รับไปบ้านเหลือบ่
ที่แรกผมว่ามันจะปิ้งเองได้ไหมค่ะบอกว่าโอ้ยจะบ่ต้องไปปิ้งไปซื้ออายุบงเดียดนั่น ไก่บ้านแท้คือบ้านของเฮานั่นแหละเลยว่า บ่ต้องไปมักยาก
อันนี้บ้านนี้จะบาท
ยี่สิบบาทจะบ่พ่อค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค
คือจะไปกินอยู่เมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดากเป็ดไปน้ำอยู่บ่
เอาบ่จังไหม
เอาดากเป็ดดากเป็ดแซ่บได้ นั่นอันนั้นสุกกระดากเป็ด
ฮ้อนค่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มีอีกบ่ดาก
นี่อยู่ค่ะ
สุกยัง
จุ๊บไม่ไปจุ๊บเท่านี้ล่ะค่ะท้องใหม่
โอ้ยพอดีเหลืองแฮมหน้าสองใหม่ถ้าดากเป็ด
เอาเลย
ครับแผนกแผนกแผนกใจยังไงใจนะครับเด้อผมแผนกคาย ผมแผนกถ่ายคลิปผมบ่มีเงินจ่ายนะครับพี่น้องแผนกจ่ายกระจายไป
ไก่ร้านนี่แซ่บแซ่บ
อ่าแซ่บพี่น้องโปรโมทให้แล้วก็ลดราคาให้แน่ไปเด้อครับเอ้ย แล้วโปรโมทร้านเพิ่นกัน เพิ่นบ่มีป้ายร้านพี่น้องก็ มาจากอำเภอตะการเนาะพี่น้องเนาะ มาเส้น อำเภอตะการไปเขมราชพี่น้องจากห่างจากอำเภอตะการมาประมาณสองกิโลอยู่ซ้ายมือนี่พี่น้องเด้อที่ร้านเพิ่นครับ
แม่ค่ะ
ที่ร้านเพิ่นครับ
ขออ่านสระอีแล้วก็สารบ้านโคกน้อย
โอเคครับเดี๋ยวเฮาเถียกไป ฝูงบินยี่สิบเอ็ดจังหวัดอุบลราชธานีกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ว่าสิไปเยี่ยมทหารพี่น้องเขาไปแล้วเพิ่นว่าบ่ให้บ่ให้เยี่ยมครับ บ่ให้เยี่ยมเพราะว่าบ่ได้ติดต่อครับเพิ่นก่อนเห็น ไปอำเภอไปเอาใบเอาใบหยังเกาะ
สอดอเขา
ใบสอดเก้าเพิ่นบอกว่าวันอาทิตย์เยี่ยมได้เท่ากับติดต่อทาง กอง
สดี
กองบินบ่ได้สถานีว่าไปเยี่ยมได้ทุกอาทิตย์เพิ่นเฮาเขาไปแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้เพิ่นว่า เพิ่นว่าบ่ทันให้เยี่ยมก็คือถ้าเยี่ยมถ้าให้เยี่ยมได้ก็สิโทรบอกผู้ปกครอง บอกญาติครับพี่น้องเฮาก็
ทำได้เฉพาะ ทหารบก
อ๋อทหารบก
ทหารอากาศนี่คือกรณีพิเศษคือต้องมี มีนายโทรมาก่อน สิไปเยี่ยมได้
อ่าครับ
เป็นความรู้ใหม่ได้นี่
ครับ บาดนี้เฮากะสิเปลี่ยนแผนไหมพี่น้องบาดนี้ ก็ได้ไปแวะซื้อปิ้งไก่ ปิ้งไก่ปิ้งกาปิ้งตูปิ้งดากเป็ดมาแล้วพี่น้อง เฮาก็สิไปกินอยู่หาดผู้เดียวนะครับพี่น้องบาดนี้ก็มีเจ้ามือเลี้ยงอยู่ครับเจ้ามืออยู่ข้างหลังอ่าให้พี่น้องเบิ่งแน่นั่น นะครับเจ้ามืออยู่ข้างหลังครับพี่น้อง
เมื่อใหญ่ใจสม
เจ้ามือใหญ่ใจบอดผมดกปกไหลนี่แหละครับพี่น้องเฮาก็สิไปเบิ่งหาดผู้เดียวเฮาสิไปเบิ่ง ร้านอาหารร้านไหนเป็นจะกินพี่น้องก็สิได้นัด น้ำเตยไว้นำพี่น้องลูกชายคนอีกผู้หนึงครับ เฮาก็สิไปว่าเฮาสิไปกินอยู่ร้านไหนครับ อ่าครับไปเบิ่งบรรยากาศหาดผู้เดียวกันพี่น้องอ่าตามไปเลยครับพี่น้อง อันนี้เราขาวด้วยเราโทษด้วยพี่น้องนี่เรานี่เรา โอ้บ่ได้ซื้อเราไปนะนัดเอาบ่นัดจะขายบ่เฮา
บ่พ่อ
บ่พ่อบ่ มันเป็นมันเป็นเหลาจะมาหาดหาดผู้เดือครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ไป
อยู่ไหน
สิไปเบิ่งว่าน้ำอยู่เพิ่นมันไปถาเฮาอยู่ไสนะพี่น้องเนาะเพิ่นไปกินอยู่ร้านใด ไปเฮาก็บ่มีหยังเฮาว่าเฮาห่อเขาไปแล้วพี่น้องเฮาสิไปนั่งอยู่แพเฮาก็สิไปสั่งตำบักหุ่งจักโคกนึงอยู่นะปิ้งไก่เฮาก็มีล่ะ ครับว่าเบิ่งบรรยากาศข้างๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบรรยากาศ ลำแม่น้ำโขงไงแม่น้ำมูลนะ อันนี้ก็อันนี้แม่น้ำมูลเนี่ยเนาะหรือแม่น้ำชี
พูดแล้วเนาะ
น้ำมูล
หมดเลย
น้ำมูลไหลหลังสองฟากฝั่งอุบลวาลินคุณแล้ว ร้านปูจ๋าร้านไหนล่ะเขาโทรมาเพิ่นว่าจังไหน เอา
สวัสดี
กันที่
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเฮากับสิถาเพิ่นก่อนเพิ่นเพิ่นอยู่ไสอ่ะ พี่น้อง
ตามบ่มีแล้ว
เฮาก็ได้ร้านแล้วพี่น้องทาง น้ำทางเจ้าภาพใจสปอร์ตโทรมาบอกแล้วว่า ร้านพึ่งมูลเพิ่นว่า
มันก็สิกวักบอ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 กคนก็ได้
เพิ่นว่าเฮาเป็นร้านพึ่งมูลเฮาก็ร้านร้านเก่าที่ บางอำเคยไปอะพี่น้อง
กวักบอกบอกคนอาจจะจอด
ครับให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นเบิ่งนะเพิ่นทายเพิ่นโบกรถแวบแวบนะครับพี่น้องเห็นว่า
ได้คนจ้ะ
อันนี้คือ
เขาที่
มันคือเจ้าหน้าที่โบกผู้ใดโบกง่ายกว่าสิเข้าร้านนั่นแหละพี่น้อง อ่านะครับร้านนะเพิ่นโบกไงเขาก็ทำตาตีไฟเลี้ยวให้แต่โบก
ใส่สุดบ่งามมาโบกหลายกับพวกเขาเด้
เออนี่ละ เขาอยู่ดอก โอ้น้ำขึ้นหลายกว่าเก่า
นี่อร่อยหลาย เขาก็มาไล่ไปแล้ว
ครับรู้สึกว่าคนจะหลายกว่าเก่าครับพี่น้อง
วันอาทิตย์น้ำลง
อันนี้ร้านน้องโอเออวันนี้เป็นวันหยุดครับ กะ กะข้าวที่แล้วกะบ้าอามกันมาร้านนี้พี่น้อง กะ คลิปที่แล้วกะมาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ร้านนี้ครับ
แล้วกับเขาเข้าไปไหนตำ
ฮะ ได้
กินหนัก
ส้มตำที่นี่สิบบาทนะตำบักหุ่งและนั่นน่ะเนาะ
เดี๋ยว เขาให้บอกไปจอดร้านไหนเนี่ย
อ้าวว่าแน่รถคือหลายถึงเหมือนกัน
เอามันยังพอกันอยู่
หนักป้าจะได้นั่งหมองเก้าบ่ได้นั่งหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่รถมาหนามเนี่ยนี่ โอเคเราเจอรถคู่กรณีแล้วครับพี่น้อง
เจอกูเก่าแล้วที่เจอ
เออ สี่กลเก้าสองสี่สาม โอเคครับ เราก็ถึงจุดหมายแล้วครับพี่น้อง ถึงจุดหมายแล้ว เขาก็สิไปลงบรรยากเบิ่งบรรยากาศอีกพี่น้องร้านพึ่งมูจะมือนี้มาน้ำขึ้นหลายกว่าเก่าครับพี่น้อง เอาครับไปเบิ่งกันเลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาหาดคูเดื่อได้ครับผม กะมาลองชิมอาหารมันจะเป็นจังไดมื้อนี้ ตามมาเลยครับผม
ครับพี่น้องอันนี้คือนี่แหละครับเจ้าภาพของมื้อนี้ครับพี่น้อง ข้าวที่แล้วก็ มาร้านนี้ครับ ครับไปเบิ่งบรรยากาศอีก ครับมามื้อนี้น้ำหลายกว่าเก่าพี่น้อง ว่าคลิปนี้น้ำหลายกว่าเก่า ครับ มาแล้วกันหนึ่งสองสามสี่คนครึ่งครับผม ครับพี่น้องพาเรื่องกลับมาร้านนี้พี่น้อง บรรยากาศ ไปนนเลยสุดเลยสุดเลยว่าไปสุดโลด
เออมาพี่
ไปตามไปสุดเลย
ไปไปเรื่องอะไรกัน
คนหลายครับน้องมือนี้ มื้อนี้ มื้อนี้มาสุดเลยครับพี่น้องบรรยากาศ
บ่อยู่จ้าอันว่าสิมาเยี่ยมน้องอยู่ทหารล่ะบาดนี้
เปลี่ยนแผนครับพี่น้องมื้อนี้
เพิ่นบ่ให้เยี่ยม
ที่แรกว่าสิมาเยี่ยมทหาร เพิ่นบ่ทันให้เยี่ยมครับพี่น้อง
ทหารบกนะ
ประสานแบบว่า คุยกันบ่ฮู้เรื่อง
ยังบ่คันจักค่ะเพราะว่า
ครับบรรยากาศ
มาอันมา ไปอันทหารเยี่ยมบ่ได้เลยพากันลวงมาบิ๊กซีมาหาดคูเดือสิเด้
บรรยากาศโดยรอบก็ ถือว่าใช้ได้
ครับ นี่ครับมื้อนี้เจ้าเจ้ารูปครับเจ้ารูปโอ้บ่แม่นครับเจ้าภาพ ลูกกับพระ
ภาพก็รูปคือกัน
คือกันเนาะอ่าโอเคนี่ครับเจ้าภาพ
คือกันครับคือกัน ครับ
มื้อนี้บ่าวอำขออำอาศัยแอมแปะนะครับพี่น้องบ่าวอำบ่มีเงินครับพี่น้องมื้อนี้
จ้า
นี่ครับ
จัดไปพี่น้องจัดไปมื้อนี้หาดคูเดื่อ
เอ่อครับ นี่ครับกับแม่เพิ่นว่าเพิ่นจะออกกันคนละครึ่งมันบ่ครับพี่น้อง
คนละเครื่องอันนี้โครงการคนละเครื่องแต่ว่าเครื่องกับแม่เลย
คนละครึ่ง
ประกัน
พวกกันคนละครึ่ง
ประกันนั่นบ่
คนละครึ่งกับแม่
น่ากลัวมาก
เออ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 
<laughs> อยู่ไกลหนาแม่ง
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าน่าสิทันอยู่ดอก
เครื่องดื่มค่ะ
จ้าโอเค
เครื่องดื่มมีหยังแน่
จ้าจ้า
มีโค้กน้ำเปล่า
หน้าเปล่า
น้ำเปล่า
แม่นบ่
เอาอะไรบ้าง มันจังได้ฟิล
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันด้วยครับเด้อ
ออกเลย
ต้มปลาข้างครับต้มปลาข้าง
เมนูเก่าพี่น้องขาดไม่ได้คือต้มปลาข้างเดี๋ยวคนตอนปลาเพิ่นเบิ่งนะ
อ่า
น้ำเตย
เมื่อนี้สิไปเฮ็ดงานอีกหลายอย่าง
นี่ครับต้มปลาข้างครับพี่น้อง
แสบสุยางไม่เอากิน
โอ้ย ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้บ่าวอำจองนะครับเด้อหมองเป็นวุ้นนี่ครับ
เออ
ผู้ใดกินนี่เป็นหมันหลดนะ ให้บ่าวอำเป็นหมันผู้เดียวครับ
มีกลุ่มใครว่าเฮ็ดหมันล่ะ
แสบสุยางพี่น้อง
มื้อนี้ก็มากันหลายคนพี่น้อง นี่ก็คือวันแม่บ้านบ่าวอำอีสานบ้านโคกน้อยครับพี่น้อง
เอาตำหูอีก
อันนี้ก็เป็นแม่เพิ่นครับ
เดี๋ยวเราสิเอามาเสิร์ฟเจ้านั่น
อันนี้ก็
เอาอย่างอ่ะ
เป็นหน้าเพิ่นครับโอ้ยหน้าเพิ่นก็ย้อนแสง
เอาลงมาให้จ้าค่ะ
อันนี้เป็นหน้าเพิ่นครับ
บ่ ไม่ใช่เหรอ อืม
ครับอันนี้ก็คืออันนี้เป็นน้องไผ่ครับน้องไผ่อันนี้เป็นภรรยาของน้ำเตยครับ
น้ำเดือด
นี่ปิ้งไก่ไว้นะ
อันนี้ก็อันนี้น้ำเตยครับอันนี้คือเจ้าเจ้าเจ้ารูปครับเจ้ารูปเจ้ารูปที่จะจ่ายค่าอาหารมื้อนี้ครับพี่น้อง
บีปิ้งไก่ไว้นะ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้ารูปเจ้าเอาเจ้าภาพมันเป็นเจ้ารูปรูปกับภาพกันเดียวกันนั่นแหละ
อืม
โอเคครับเบิ้งครับอันนี้คืออันนี้คือ
ตำหง ตำหงแม่ง
ลูกสาวครับ
แม่ง
อันนี้ลูกสาว
มา
ลูกสาวหลาครับลูกสาวหลา
หนัก
ลูกสาวหลาสาวนัดนัดหน่อย มาครับมาครับมวนมวนครับพี่น้องมากินน้ำกัน
อืม
เดี๋ยวก็ขอบ้ามขอตัวไปกินต้มปลาข้างกันด้วยพี่น้องเดี๋ยวเขาจะกินหมดก่อน
อืม
เบิดละล่ะ
มา
เพิ่นว่าเลี้ยงกินเลี้ยงกินนี่บ่ถาไผได้เพิ่นว่าข้าจะทายอยู่หันบ่ได้กินเด้อเจ้าบ่นะพี่น้อง
อืม
ก็เดี๋ยวขอบาอามขอตัวไปกินก่อนนะครับเด้อต้มปลาข้างนี่
มือกลอง มือมือกลองเนาะ
อะไรกันแซ่บ
รับกล้องรับกล้อง
อืม แบบ ดับ มาค่ะตังกองมากิน
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลายมื้อนี้
มาครับมามากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง
ปิ้งไก่บ้านครับพี่น้อง ปิ้งไก่บ้าน สุตการ
หาว่าฉันจะหัวปั๊บ
ของมัน
เออก็บ่บัดจังไส
มีโอกาสมาเที่ยวอุบล
อยู่กันละตอนนั้น
เชิญแบบมาทางอ่า
เสียแล้ว
มาแล้วข้าจะทานเสียก่อน
หาดคูเดื่อด้วยครับผม
จักไผที่ทำได้กิน
บ่กินไม่ให้กิน
ไม่ได้มีไผกินอยู่
ข้าวก็กินแตหนามมันเด้อ
อย่างนี้มากินเทื่อนึงเนาะแซ่บดีหน่อยมากเนาะแต่ละเนาะ
มันอะไรมากินมัน
มันเป็นเพิ่ม
เทื่อกินกับเจ้าของหอ
ครับ
เสียเพื่อนพ้นตาย
แล้วจนตายป่า
ต้มปลาข้างอยู่ร้านไหนก็บ่แซ่บที่อยู่แล้ว
นั้นยังไปสั่งไหมนะตำหู
เมนูเก่าครับพี่น้องต้มปลาข้าง ขาดบ่ได้
หลายประเภทเท่าไหร่
ครับก็สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ต่อจากคลิปที่แล้วนะพี่น้องเนาะ จะ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอามิสาบันของหน่อยนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ